วันนั้นน่ะพี่ จะตกนรกก็ตกเพราะพี่เถียงพระ พี่ลุกขึ้นมาแล้วบอกเจ้าอาวาสฮะพันหนึ่งไม่มีความหมายเหรอพันหนึ่งในของหนูเนี่ยด้วยความยากลำบากนะอดหลับอดนอนทำงานนะเนี่ยกว่าหนูจะได้ตังค์พันหนึ่งเนี่ยจริงๆหนูทำร้อยก็ได้นะท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้ด้วย
อืม
ใช่ไหมและท่านไม่มีสิทธิ์บังคับหนูว่าจะให้หนูทำเป็นหมื่นเห็นหน้าหนูเป็นคนมีเงินเหรอเพราะหน้าหนูทำพันหนึ่งเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วนะ จะเอาไม่เอาคะ
ท่านว่าไง
จะรับไม่รับไม่รับหนูก็ไปวัดอื่นเอาล้อเล่นนะแหมโยมจิ๊ก
<laughs>
แบบนี้ไม่มีล้อเล่น อย่ามาล้อเล่นแบบนี้นะคะพระหนูไม่ชอบ
ไม่ตลกอย่างนี้
อืมมันไม่บอกไม่ตลกแล้วก็แล้วก็
<laughs>
โมโหว่าวันนั้นมีกุมารมาอยู่มั้งคงสั่งให้พูดอย่าเลยแล้วพระก็
อ่า
หลายองค์นั่งอยู่มองตกใจเลยเข้าใจได้ว่าวัดนี้ทำไมถึงได้ใหญ่เพราะว่าทำบุญแบบนี้บังคับคนใช่ไหมวันหลังอย่าได้บังคับคนในการทำบุญเพราะว่าคนเขาสบายใจเมื่อไหร่ทำสลึงหนึ่งก็ได้บุญพันหนึ่งก็ได้บุญหมื่นหนึ่งก็ได้บุญฉะนั้นอย่าบังคับ
อ่า มันก็ถูกนะครับ
แล้วก็ ลูกกราบกลับ
อ๋อ
กราบแล้วก็กลับไม่ต้องพูดเยอะ
อ่า
แล้วก็
เนี่ยพี่พี่เป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
พูดอย่างนี้เลยนะเออเป็นอย่างเงี้ย
คือเจออะไรแล้วจัดการทันทีไม่มีเก็บ
ไม่ ไม่เก็บพี่ไม่เก็บเพราะเก็บแล้วจะคิดเยอะนะเก็บแล้วกลับไปบ้านนอนไม่หลับอีกเอ๊ะทำไมเราไม่ต่อว่าพระทำไมพระเป็นแบบนี้คิดอีกนี่พอจบแล้วจบกันก็จะได้สบายใจว่าเออเราทำถูกต้องแล้ว
อ่า ครับ นี่ครับ
พี่เป็นคนโกรธง่ายแล้วไม่เก็บแล้วก็จบไปเลย
อ่า
หาหนึ่งไม่มีอาฆาตแต่ถ้าโกรธแล้วต้องพูด
ครับ ครับ
ถ้าไม่พูดไม่ได้
มีคนเคยปรามพี่จิ๊กบ้างไหมว่าพี่แรงไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปรามไม่มีใครปรามไม่ต้องปรามปรามก็เอาไม่อยู่
<laughs>
ไม่มีสิทธิ์จะมาปรามพี่ได้เพราะนิสัยพี่ขนาดนี้แล้วพี่เป็นอย่างนี้ของพี่มานานมากแล้วพี่ถือว่าหนึ่งชีวิตพี่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ ครับ
สองพี่ไม่ชอบใครมาฉีกหน้าพี่ต่อประชาชนเพราะว่าพี่ถือว่าพี่ทำถูกที่สุดแล้ว บางคนมาทำบุญมั้งกระเป๋าเนี่ยทำบุญมา
อ่า
ทำบุญต้องประกาศเหรอ
<laughs> เออ
ก็เพราะคุณเนี่ยทำบุญประกาศคุณถึงได้หน้าอย่างนี้นะ
อ่า
หน้ากับบุญเนี่ยจะเอาอะไรพี่เป็นคนไม่อยากได้หน้าในการทำบุญทำไปเถอะคุณอยากทำอะไรทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวบุญมาเอง
ครับ อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังนะพี่ทำบุญเยอะแต่ไม่ต้องรู้ว่าทำอะไรบ้างพี่ก็ไม่อยากบอกใครเพราะว่าไปบอกแล้วเนี่ยมันมันจะเยอะแยะเปล่าคนอื่นรู้ทั้งนั้นแล้วก็เลยอยากจะไปสัมภาษณ์อยากอะไรในชีวิตของพี่
ครับ อืม
เพราะว่าชีวิตของพี่อยู่ในโลกมืด ฉะนั้นพี่จะไม่ชอบแสงสว่างอย่ามายุ่งกับชีวิตพี่
อืม
พี่เรียนรู้วัฏจักรของตัวเองได้ไม่ต้องมีใครมาสอนพี่หรอกนอกจากพ่อแม่พี่แล้วและคนที่มีบุญคุณพี่จะเคารพแต่คนนั้นจะต้องทำตัวเป็นฮีโร่ให้พี่เชื่อถือได้ว่าเขาดีขนาดนี้
ต้องเชื่อถือก่อน
พี่ถึงเชื่อเขาจู่ๆคุณยังไม่มีอะไรให้พี่เชื่อถือแล้วทำไมพี่ต้องไปเชื่อคุณ
อื ม
เราต้องเอาความจริงสิ
เมื่อกี้ที่พี่จิ๊กบอกว่าพี่ทำบุญอยู่ในโลกมืดหมายถึงตรงไหนฮะทำอะไรฮะพี่พูดนิดนึงได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ทำทำอยู่ในชีวิตของพี่แต่ว่าพี่เวลาอยู่ในโลกมืดของพี่พี่หมายความว่าพี่ไม่ต้องการให้ใครรู้พี่ทำกับสิ่งที่ไม่ได้มีชีวิตพี่ทำของพี่อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องยกมือมาขอบคุณพี่ไม่ต้องหวังว่าสิ่งตอบแทนที่พี่จะได้รับคืออะไร
อ๋อ ครับ
เพราะพี่ไม่ได้รับแน่นอนสิ่งตอบแทนสิ่งนั้นแต่พี่มีความรู้สึกทำไมเรามีความสุขวะวันนี้ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้กินแต่ยืนได้ทั้งวันทั้งคืนและมีความสุขมากอยู่กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตซึ่งคนอื่นเขารังเกียจ
อืม
แต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของพี่ที่พี่ได้แตะได้จับได้จ้องได้ดูจนวินาทีสุดท้ายและได้ ให้พรเขาเพราะเขาก็ไม่ต้องมาให้พรพี่เพราะเขาพูดไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
พี่ก็ให้พรก็ขึ้นนรกชั้นดาวดึงส์อะไรก็ว่าไปทำไม่ดีพี่
เขาให้เขาขึ้นสวรรค์สิพี่
ไม่พี่บางคนพี่พี่ให้ลงนรก
เอาทำไมอะพี่
เพราะเขาไปยังไม่ได้บวช
อ๋อ
ไปแทงกันแล้วก็หนีพ่อแม่พ่อแม่ก็นึกว่าตัวเองหลับอยู่ในห้องวิ่งหนีพ่อแม่ไปแอบไปทางประตูหลังแล้ววิ่งไปแล้วก็ไปถูกแทงกันตัวเองก็ตายแม่นี่แทบจะแบบ
โอ้ วาย อืม
สิ้นสติพี่ก็เลยบอกว่าน้องน้องต้องไปเรียนรู้นรกก่อนนะฮะให้คุ้มก่อนแล้วค่อยขึ้นสวรรค์
อืม
พี่ก็จะบอกแบบนี้เลย
ครับ
พี่เป็นคนตรงนะ
ครับ
และพี่บางทีพี่ดุเนี่ยบางทีขอโทษเถอะพี่ดุศพเนี่ยอย่างสิ้นไปแล้วเนี่ยพี่ก็ยืนว่าเขาถ้าเขาแบบประเภททำอะไรที่แบบถูกแทงมาหรืออะไรเงี้ยพี่รู้พี่จะโกรธมากแต่ถ้าตายแบบเป็นโรคภัยไข้เจ็บพี่จะสงสารมากพี่จะบอกกับเขาว่าหมดกรรมหมดเวรแล้วนะต้องไปเกิดให้ได้แล้วก็จะมีตะเกียงอยู่อันหนึ่งตะเกียงอันเนี้ยอยู่ที่คุณพ่อจะเปิดได้สว่างแค่ไหนนะคะถ้ามันมัวก็อย่าไปกลัวไปให้ได้จนถึงดวงดาวไปให้ได้จนสู่สวรรค์และก็ต้องไปให้ได้นะคะหนูจะคอย
อืม อื
ขึ้นสวรรค์ให้ได้นะ
ม
พูดอย่างนี้ทุกศพเวลาที่เรารู้สึกว่า เขาถึงเวลาที่เขาต้องไป
ครับ
เราจะอวยพรแต่คนที่ยังไม่ถึงเวลาเนี่ยแทงกันยิงกันอะไรต่างๆพี่จะบอกเลยว่าต้องไปเรียนรู้นรกซะก่อนแล้วค่อยขึ้นสวรรค์
แล้วไปซนไปอะไรอย่างนี้
บวชให้พ่อแม่ก็ยังไม่บวชเพราะอายุสิบหก
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนช่างกล
โอ้ไม่ดีเลยอย่างนี้
เนี่ยแหละค่ะแล้วใครที่เสียใจพ่อแม่ใช่ไหมอุ้มท้องตัวเองมาเนี่ยเก้าเดือนประคับประคองด้วยความรักแม่เนี่ยยอมตายแทนลูกได้แต่ลูกเนี่ยไม่มีวันที่จะเสียสละเพื่อแม่หรอกน้อยมากบอกไว้เลยคำนี้เรื่องจริง
ใช่ ครับ
เวลาเกิดอะไรขึ้นนะแม่นี่ไปเฝ้าลูกลูกติดคุกก็ไปเฝ้าข้าวปลาไม่กินนั่งร้องไห้เกาะลูกกงแต่ลูกเนี่ยไม่รู้เลยว่ากูไปทำอะไรไว้มั่งเนี่ยต้องไปลงนรกให้เข็ดบางที
อืม
แล้วก็พอเรียนรู้นรกเสร็จชาติหน้าเกิดมาจะได้ไม่ต้องทำอีกแล้วจะได้ไปค่อยขึ้นสวรรค์
เคยได้ยินว่าพี่จิ๊กเนี่ยไม่ชอบคำพูดที่ว่าอายุขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะอะไรช่วยขยายนิดนึงครับ
มีคนมาพูดกับพี่เสมอเวลาพี่ไปเนี่ยเอาสมมติว่าดอนลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ใครเจอพี่ก็จะบอกโอ้โหพี่พี่อายุขนาดนี้แล้วอะ
อืม
น่าจะพักผ่อนได้แล้วนะอุ้ยคิดในใจเลยนะอืมอีเปรต ให้กูพักเหรอกูเป็นอะไรเป็นไม่สบายนี่สภาพไม่สบาย
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่คิดยังไงกับคนที่มีแนวคิดแบบนี้อ่ะ
อยากจะด่าโกรธ ก็โง่งั่งกันสิอยากย้อนไปถามว่าอ้าวแล้วคุณทำไมไม่พักล่ะคะคุณทำไมยังทำงานอยู่คุณพักก่อนสิจะได้พักด้วยคำพูดนี้อย่าทักใครนะเขาไม่ชอบนะเหมือนกับคนเกษียณอายุเนี่ยคนเกษียณอายุรู้ไหมว่าเขาเนี่ยน้ำตาแบบเสียเท่าไหร่ตอนนี้เขาจากกันเขาอยู่กันมาเขาเริ่มความรักเรื่องก่ออะไรกันมาในยี่สิบ
ครับ อืม
สามสิบปี
ครับ
วันหนึ่งเขาหมดอายุบางคนยังแข็งแรงแข็งอยู่
ทำงานได้อยู่
แต่ก็ต้องกลับไปอยู่บ้าน
อืม
แต่บางคนเขาก็ไม่อยู่บ้านเขาก็ไปเปิดกิจการไอ้นู่นไอ้นี่ขายกาแฟขายอะไรต่างๆนานาได้เพราะเขายังไม่หมดสมรรถภาพที่จะไปนั่งนอนแผ่อยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้นอกจากคนที่เขาเออดูลูกดีกว่าตามลูกอยู่กับลูกซะวินาทีนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วแล้วแต่ความคิดของคนจะคิดแต่ระหว่างที่เขาทำงานอยู่ดีๆเนี่ยอย่าทักเขาว่าทำไมพี่ไม่พัก
อืม
พี่เป็นอะไรไม่พักหน้าซีดเหรอหรือว่าดูแล้วมันโทรมเดินปั๊บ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 เหรอเอออย่างนั้นที่ค่อยทักว่าพี่น่าจะอยู่บ้านนะพักผ่อนนั่นแหละคำพูดนั้น
แสดงว่าพี่มองว่าการทำงานคือความสุขอย่างหนึ่ง
ต้องพูดแบบนั้น แน่นอนคนเราต้องมีงานทำถึงจะมีสังคมที่ดี
ครับ
และก็จะเกิดก่อเป็นคนฉลาดและก็จะรู้โลกใบนี้ว่าเขาไปถึงไหนแล้วถ้าคนไม่อยู่ดีๆพอมีเงินล้านหนึ่งแหมยิ้มแล้วนอนพักอยู่บ้านเดี๋ยวเงินล้านนั้นก็หมดมันไม่มีความหมายเลยอะต่อให้คุณมีร้อยล้านถ้าคุณไม่ทำอะไรมันก็หมด
อืม อืม ครับ
พันล้านหมื่นล้านก็หมดถ้าไม่รู้จักหาเข้ามาอีก
อืม
หมดแน่บางคนเนี่ยพันล้านใช้สองวันยังหมดเลยซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อรถคันสวยงามซื้อบ้านหรูหราจบหมด
เกี่ยง
เกลี้ยง
อืม
เงินน่ะได้ยากหาเวลาจะหาเนี่ยมันหายากแต่เวลามันใช้มันใช้ง่าย
อายุขนาดนี้ มัน มันเป็นความสุขที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับ
ค่ะ
ได้รับความเคารพนับถือ
ค่ะ
แล้วก็ ในขณะเดียวกันเราสามารถนับถือตัวเองได้ด้วยใช่ไหมครับว่าเรายังสามารถทำงานอยู่
ใช่ค่ะ เรารู้เรารู้ตัวสิว่าเราจะพักตอนไหน
นะฮะ
เราต้องมีตั้งเป้าของเราไว้ว่าเออโอเคแล้วนะเราควรที่จะอยู่กับลูกได้แล้วนะ
ครับ
ควรที่จะเออพักบ้างแล้วนะไปเที่ยวบ้างเดินทางรอบโลกบ้างเดี๋ยวเราตายก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยหาความสุขจนวินาทีสุดท้ายแต่ระหว่างทำงานของพี่ทุกทุกวันเนี้ยพี่ก็มีความสุขเพราะพี่ได้เดินทาง
มันก็เหมือนกับได้เที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะนะพี่มีความรู้สึกอ่ะเนี่ยได้มาเจอพุทธอย่างเงี้ยได้มาเจอทีมงานใหม่ๆได้มาเจอพุทธมันก็เป็นความสุขแลกประสบการณ์กันมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งถ้าเราอยู่บ้านนอนดูแต่ทีวีแล้วก็ลุกมาชงมาม่าทำนู่นทำนี่มันก็เซ็งชีวิต
ครับ ครับ จิตตกงั้นนะฮะแบบนั้นพูดถึง
จิตตกดีไม่ดีเป็นโรคซึมเศร้า
อ่าจริง
เป็นกันเยอะมากเลยตอนนี้
จริงแต่ผมว่าพี่พี่ไม่มีโอกาสเป็นเลยเพราะว่าพี่จัดการกับอะไรที่มากระทบพี่ได้ทันทีแล้วพี่ก็ลืมมันได้ทันที
เพราะว่าเขาคิดอีกมุมหนึ่ง พี่จะลืมทันที
นี่เป็นพรสวรรค์ที่คนเนี่ยอิจฉานะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนเรามันคิดมันเก็บมาคิดครับแล้วมันก็บั่นทอนตัวเอง
ใช่พี่จะไม่บั่นทอนแต่ก็ต้องกล้ากล้าที่จะพูดนะถ้าไม่กล้าพูดแล้วอย่าพูดเพราะว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวคิดเยอะแต่พี่เป็นคนกล้านะกล้าที่จะพูดแล้วก็กล้ารู้ว่าพูดไปแล้วก็จะโกรธไหมเนี่ยเราก็ไม่แคร์เพราะเราถือว่าเราได้พูดไปแล้วไงมันเป็นเรื่องจริงอะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ ฮะ อืม อืม
ถ้ามาแคร์แล้วก็อย่าพูด
เออโกรธก็เป็นปัญหาของคุณ
ใช่ไหม เรื่องของคุณเพราะว่าฉันได้พูดแล้วเพราะอะไรมันเรื่องจริงนะ
อ่า ครับ
ถ้าคุณเป็น คนที่ระดับใหญ่โตอย่างนี้นะคุณไม่ได้ลงมาพบคนชั้นล่างเลยอย่างพวกเราอย่างเงี้ยคุณนั่งอยู่กับเก้าอี้ออฟฟิศสวยๆนะคุณจะรู้ว่าคนข้างล่างเขาทำงานกันยังไง
อ่าจริง
คุณต้องเอาตัวลงมาสัมผัสถึงจะรู้
ครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ถามถึงอ่าถามเผื่อนะครับ คุณแม่บ้านบ้างถามสาวๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
พี่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไง คุณผู้ชมนี่ผมต้องพูดนิดนึงนะ ผมไม่เห็นพี่จิ๊กใกล้ๆเนี่ยนะผิวละเอียดจริงๆ แล้วก็ผิวสวยมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดูแลตัวเองยังไงครับ
คือพี่ก็เวลาวันว่างเนี่ยพี่ถึงบอกว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนอื่นนะ
ครับ
วันว่างปุ๊บอาทิตย์หนึ่งพี่ก็ต้องไปนวดหน้าทำเลเซอร์แล้วก็นวดผิวแล้วก็ให้อาหารวิตามินตัวเองแล้วก็ไปทำผมก็หมดและ
อ๋อ อ
วันว่างนะ
ื
และน้อยมากที่จะว่างนอกจากละครเลิกบ่ายพี่ก็โชคดีแล้วรีบอย่าเลยรีบทำนู่นทำนี่
ม ก็มันก็เป็นเหมือนการพักผ่อนของเรานะ
ให้รางวัลตัวเอง
ไปนอนนวด
ใช่เขาไปนอนหลับแล้วก็นวดหน้าเพราะเราใช้หน้าแต่งหน้าทุกวันนะ
อื
ฮะถ้าเราก็ใช้แรงงานทุกวันบางทีอาหารเราไม่ทานครบห้าหมู่
ม ครับ
เราก็ต้องไปฉีดให้วิตามิน
ครับ
ค่ะ
แล้วการที่พี่จิ๊กเนี่ยยืนระยะมาในวงการมาทั้งหมด สามสิบ กว่าปี
ใช่ค่ะ
เกือบ สี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะว่าเรามีความชัดเจนของในตัวเราแบบนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะเมื่อก่อนไม่ได้ชัดเพราะว่าเมื่อก่อนนี่
อ๋อ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
จนการและเวลาเวลาเนี่ยเป็นผู้สอน
ครับ
ให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้มเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็กล้าที่จะอยู่โลกใบนี้โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวใครแต่ก็ต้องเกรงใจ
อื
อ่ากลัวกับเกรงใจไม่เหมือนกันหากลัวนี่ก็คือกล้าชนแต่เกรงใจเนี่ยเออคนนี้อย่าเพิ่งเกรงใจเขานะต้องมี
ม
อารมณ์อร่วย
นิดนึง
ค่ะ
ต้องดูผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆรวมถึงผมด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ที่ที่เหมือนกับเดินตามแล้วก็เพิ่งจะเกิดในวงการบันเทิงได้ไม่นานนะครับ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆนักแสดงที่มีอาชีพนี้บ้างครับว่าจะต้องทำตัวยังไง
คือ ไม่คือใจพี่เนี่ยนะก็บอกคำเดียวว่าก็ไม่ไม่ไม่อยากจะไปสั่งสอนหรือไม่อยากที่จะบอกน้องนะแต่อยากจะพูดคำเดียวหรือว่าการที่ก้าวมาในวงการนี้แล้วถือว่าเป็นบุญวาสนาอันสูงสุดจริงๆนะคะน้องเพราะว่าเราเนี่ยไปไหนเอาหน้าไปใครก็เห็นเราเขาก็จะรักจะชอบเราฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าวัดตัวเองจากหน้าตา
ครับ ครับ
คือหนึ่ง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกอย่าคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกอย่าคิดว่าตัวเองเหนือคนอื่นให้มองตัวเองว่าล่างกว่าคนอื่นเห็นคนอื่นมีบุญคุณเข้าไว้และตัวเองจะเจริญเมื่อนั้น
อืม
เด็กเล็กเนี่ยไหว้หมดอย่าคิดว่า โอ๊ยไม่ไหว้ไม่สนพี่ไหว้หมดตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบสิบสี่สิบห้าพี่เจอใครพี่ไหว้หมดสวัสดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มันย่อมดีกับเราอยู่แล้วใครเกลียดเรากำลังเกลียดด่าด่าด่าอยู่เราเดินไปปั๊บสวัสดีค่ะน้องเท่านั้นเองด่าอะไรไว้ค้างไว้หมดเลย
อ่าจริง
จบหมดเลยท่านั้นแล้วพี่อยากให้น้องเนี่ยนะคะอย่าลืมประเพณีไทย
ครับ
ไหว้ไปเถอะไม่เสียหายความดีน้องก็ได้รับไม่ใช่คนอื่นข้อที่สองคือเวลาเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตในการทำงานของพวกเรา
ครับ
ข้อที่สามคืออย่าคิดว่าตัวเองเป็นดาราให้มองว่าตัวเองเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วๆไปแล้วตัวเองจะรู้ว่าวันนี้คือวันที่เราชนะอยู่ทุกวัน ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเองก็ได้เรียนรู้อะไรไปด้วยนะฮะมีรุ่นใหญ่ในวงการมานั่งโคชชิ่งผมตรงนี้แล้วก็มีแนวคิดหลายๆข้อหลายๆข้อคิดนะครับของพี่จิ๊กที่ ทำให้ผมแล้วเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเก็บไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในเรื่องของการจัดการสิ่งที่เข้ามาปะทะของเรารวมถึงการปล่อยวางแล้วก็ไม่เก็บไปคิดแล้วก็บั่นทอนตัวเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๊กมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพุทธมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่กรุณานะครับให้เกียรติกับรายการของเรา นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างกลับไปนอนคิดนะครับแล้วก็คงจะมีความสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้ด้วยเวลานะครับรายการ True Insider ผมลีโอพุทธแล้วก็พี่จิ๊กเนาวรัตน์ยุคตนันท์นะครับนางเอกในดวงใจของพวกเราทุกๆคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ